ก็มีท <laughs> ่านหลายถามอยู่เสมอว่าท่านอย่างไราจริงๆรับการเชื่อฟังของจิตได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักใจอยู่มากบางรายมึงรางซื้อไปอ่านแล้วมึงเคยมีเส่นทุกเสียงฟังก็ยังบอกว่าไม่สามารถจะปฏิบัติได้ยางไม่ฟังก็จนใจเหมือนกัน ต้นที่พ่อเราเรียกว่าตนเองก็ไม่สามารถจะทําใครให้มีจิตเป็นสมาธิได้หรือท่านนี้ไม่สามารถจะสอนจิตเป็นสมาธิได้ถ้าเราจะพูดกันตามในหลักสูตรคำพุทธศาสนาก็แสดงว่าท่านจบในี้เป็นอภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้อย่างนีง้เป็นโลกาบริว เป็นบุคคลพวกเปล่าอย่างเลยแค่นู้เพราะอะไรสวัสว่าการเจริญพระธรรมฐานตอนน้ก็ไม่เคยศึกษาจากครูบาอาจารย์ไหนที่นั่งสอนอยู่ทุกวันเป็นไปเพียงว่าเคยรับการศึกษามาคราวหนึ่งเล็กเล็ก,ลกลน,น้อยน้อยก็พยายามทำให้ครบถ้วนถ้าเราได้สิ่งนั้นไปยังไม่ครบถ้วนก็ไม่ไปหาครูบาอาจารย์ หรือถ้าบางเอิญสิ่งที่ได้มาม่เกิดปฏิกิริยาในเวลาปฏิบัติเราก็ไปสอบถามท่านนี่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าสำหรับที่วัดเรามีศึกษากันมากกว่าหลายเวลาแต่ก็ยังปรากฏว่ามีบุคคลผู้บกกจ้องในจริยาแม้แต่ระเบียบอ่านฟังกันทุกวันก็จัดเจว่าฟัง คนประพทติไม่หาทางไปสวรรค์ไม่ได้ทางที่ไปได้มีทางเดียวคืออบายภูมเพราะอะไรเพราะมีเสาข้าอบยภูมิทเท่านั้นที่จะถึงเป็นสิ่งนั้นมีการตังได้กระาดทานทุกวันทำไมจงมีจิตไม่เจริญเมื่อเราไม่มดีก็เพราะว่า,า,มา,วา,วาไม่สนใจในความดี มีการจเจริญพระธรรมาฐานในด้านการระรับอารมณ์มก็จิงก็ฟังกันอยู่สุกวันไม่น่าจะต้องมาเจริญกันที่ต้องเจริญกันก็รู้สึกว่าเขาจะมีพบกอาความเลวไวมากไม่ได้พบความดีมากเขาไม่เจริญกันบ่อยการจเจริญพระธรรมาฐานเขาฟังแล้วก็นําไปประติปฏิบัติ น,น,นี่สำหรับบมสุลีโดยพูดถึงการรวบรวมกำลังใจและประการโทสัด้ดยการกำหนดรูล้ลมหาไใจเข้าออกแล้วคำภาวนาวาพุทธโธนี่เป็นวิธีการที่เขาปฏิบัติกันตามปกติแล้วก็ทำกันมาได้ทุ้สมาบัตดแปดก <c oughs> ็ได้งวิธีนี้เท่านั้นที่ทำกันมา แล้วมีวิธีหนึ่งถ้าบรรญ,ญาจามลงไปก็ใช่ลมก่อให้มากขึ้นนั่นก็คือหารูปรกรงมตัวหนึ่งคนหรือหาก้อนเกลือก้อนหินเล็กๆก,ก,ก็ได้เอามาใส่ไว้ในถ้วยๆหนึ่งวางไว้ข้างหน้าถ้าเป็นก้อนหินรูปรครรมแล้วก็นำรูปรครรมมาถไว้ ย่างอารมณ์มทงทางใจเกิดความห่วงให้มากขึ้นคือห่วงเืพาะจิตได้แกการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาว่าพุทโธเพิ่มความห่วงในการชักลประคำก็อีกห่วงหลยให้จิตมังอยู่จะาะรู้ลมหายใจเข้าใจออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธรู้ชักรประคำให้ใจเข้าแลกว่าพุธ หายใจออกเท่าวัาโทรชักเรื่องคำไปหนึ่งเล็ดเพราะ้จิตีปนาวเธนี่ว่าคํามีร้อยแปดเม็ดน่าจะมากกว่านั้นก็ได้น้อยกว่านั้นก็ได้จะมากก็ตามจะน้อยก็ตามเราจงตั้งมโนปริทานเลยว่าถ้าในขณะที่ชักเรื่องคำไม่ครบถ้วนตามที่เรากําหนดไว้ ถ้าจิตใจเหลอจากการภาวนาเหลอจากการรู้เราไม่ใจเราออกเหลอจากการทักทอระคำเราจะเริ่มต้นใหม่ตอนนี้เป็นจุดขอการจะทำความดีของเราวันหนึ่งมลยี่สิบสี่ชั่วโมงการกำหนดนี้เรายใจเข้านึกว่าพุทกำหนดรู้เราไม่ใจออกนึีกว่าโทแล้วก็ทักลอประคำหนึ่งเลตร เมื่อครั้งเรแปดไม่อเร้สึกว่าจะเสื่อมลาเมกีนากีถ้าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์จิตได้อย่างมี้ก็แสดงว่าจิตของเรามันเร็วมากกว่าดีการทำได้การนั้นก็จะคิดว่ามีความดีไม่เท่าความเร็วถ้ามีข้อใรก็ว่าวันหนึ่งมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราเอาสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ลงในใจเข้าในใจออก รู haar, ้คำภาวนารู้การสักวิบาคำที่นาทีเวลานอกจากนั้นนิดนั่นอกเหนือจากเวลาหลับถ้าจิตขอเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์อยู่ได้สี่ชั่วโมงถือว่าชั่วโมงนั้นนั้นเป็นชั่วโมงในการขาดุณนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถควบคุมกำลังใจของเราเป็นสมาธิทำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ เราตั้งใจว่าจะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกตั้งใจว่าเราจะภาวนาเราพุทโธตั้งใจว่าเราจะดึงรูปธรรมรอบละหนึงน่งเลดคือพุทโธพุท,พทแล้วก็โธแล้วชักหนึ่งเลตนี่จึงคู่คคคกันไปที่โบราณอาจารย์ท่านนิยมใช้รูปธรรมความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้รูปธรรม สมัยก่อนผมก็ไม่เคยใช้รูปคำสมัยนี้ก็ไม่เคยใช้แอ่นี้ข้อาดเพราะว่าก็อนพยายามจะเอาชนะกําลังใจเป็นสำคัญเพว่าตั้งเวลาไว้ถ้าเวลาเลาท่านี้ถ้าเราไม่สามารถจะสัวอรมอย่างนี้ไได้เราจะยอมตายดีกว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อความดีในพระพุทธศาสนาะ ต้องมีคุณธรรมสี่ราการประจำใจจะเป็นทางโลกก็ดีจะเป็นทางธรรมก็ดีเหมือนกัน, <c oughs> นเพราะว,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 ว่าเราเรื่องคู่กันเรยวุตธสัจนาเขาเลยเอาวุตตศาสนาโดยเฉพาะคุณธรรมประจำใจสี่อย่างที่เรียกว่าอิทธิบาตแปลว่าคุณเครื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จในจิตที่เราจะพึงทำทุกอย่างไม่ว่าของอยากหรือว่าของง่าย ของหนักเรือขาเบาทางโลกก็ดีทางทรรมก็ดีถ้ามีอุทิ่บาตรใยการโดยจ,จําใจบุคคลผู้นั้นจะทําอะไรก็สําเร็จทุกอย่างอุทิ่บาตรก็คือหนึ่งชั้นทะมีความพอใจในจิจที่เราควรจะทำอย่างวิรอียะมีความรู้สึกถึสเสมัยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง,งเป็นโดยความยาก เราจะต้องใช้อารมณ์ต่อสู้กับความเหนื่อยยากกับสักยี่ผงเกิดขึ้นไม่ทอถอยอนจิตใจสนใจฝักไปในสิ่งนั้นไม่วางไม่วางสุราแม้ว่ามันจะยากลำบากรฤติการใดก็ตามทีสุราประเภทนี้เราไม่วางถ้าทำไม,มส่ส็จก็ให้มันตายไป ที่มโนษาช้ปัญญาไขคนที่เจรนาทุก่อนที่จะเพินธรณานี่ไขปริญาพิจารณาในจิตที่เราทำแล้วว่ามันถูกต้องมันดีไหมมันควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดีกล้ามือที่หยาบมีคุณละทำในสี่ระการนี้ทำมีอจะบุคคลใดโอ้สมเด็จพระจอมไตรยเวสสัตว์สันดาลสุสัตว์ว่า ผลของท่านที่ท่านหลายคนเป็นสงฆ์ได้สําเร็จทุกอย่างไม่มีอะไรชาดนี่การในสําหรับพวกเราที่ปฏิบัติกันมาก็รู้สึกว่าดีกันหลายโอ์แล้วก็ยอ่อการลลายคนเพาอะไรเพราะว่าสักสบบวชจักว่าปฏิบัติจักว่าฟังแต่ไม่เคยทําความดี อย่างนี้พระบอสเขาบอกว่าบวชอยู่ก็เสียก็เหลือสิดตัวไปกเ็เปลือยสลายแล้วจะไปอยู่กันทําไมในครอบเขัวเขาจะโฆษณาถ้าเราไม่เอาดีคำว่าจาร์ี่ว่าบุทธจินโนรสก็แปลว่าเป็นโลกของพ,พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระอรหันต์องค์แรก แต่ว่าุิเประจําที่จะรงมืเป็นของง่ายๆเราปฏิบัติกันให้ดีไม่ได้แล้วเราจะไปไหนตอนนี้สุดเราก็ไปอาบายภูมิสำหรับพระนี่ไปนรกมากกว่าคร,รวาตเพราะว่าเป็นปูจนียบุคคลในตอนนี้เราจะทราบกันในด้านของมันไหนว่าพระโดนนรกแบบไหนทําไมถึงจะลง่ากกว่าครวาต มีรายการหนึ่งสนาบกรควบควุมกำลังใจเอาใช้ชธรรมชาติเป็นเครื่องชวนัม่งก็คือสมมติว่าเราะนั่งอยู่ในห้องพระนั่งอยู่ในโบสถ์นั่งอยู่ที่เสลาแล้วก็มองภาพพระลืมตาไม่ต้องหลับตา นั่งมองภาพพระพุ ok ทธรูปองค์น ine, on earth on earth. ี้ท่านเจอพระพุทธโลกองค์นั้นดึงสีแบบนั้นพระพุทธโลกองค์นี้มีลักษณะแบบนี้จิตใจจับอยู่ที่พระพุทธโลกแต่ความจริงการลืมตาเนี่ยควบคุมกําลังใจได้ดีกว่าการหลับตาดูเป็นนักที่ปฏิบัติฝึกกันใหม่ๆหรือว่าเราจะดูเสียงใดเสียงหนึ่งกัได้จับจ้องอยู่ในเสียงนั้นให้ใจมันอยู่อาะเขียงนั้น การควบคุมกำลังใจแบบนี้สามารถเอาความดีได้ไงไบางทีแล้วก็น้ำใส่ขันมันั่งมองดูน้ำมองดูอาจารย์ดูเจานาน้าพนันจิตจัดอยู่มองดูถดาสบายบายดีแล้วหลับน้กหลับ,ลบตา,มามไม่ถึงภาพน้ำไม่จิตมันเลือนไปแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูใหม่อย่างนี้ก็ได้ สำหรับนักปฏิบัติจะทำทานเดินทดงในป่าเต็มใหญ่เขาจะเอาหินเอาต้นไม้เอาทานน้ำในป่าเป็นการเจริญกรรมทานโดยธรรมชาติเป็นการรักษาอารมณ์นี่เราว่าจะเรื่อการรักษาอารมณ์อย่างแคบๆเพื่อจิตอยู่ในสภาวะที่เราต้องการที่เรียกว่าสมาธิในเรื่อแท้จริงๆในการใช้ปฏิบัติปรัชนา่าง แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดกันเราทำยังไงก็นั่งดูต้นไม้ความจริงว่าเราก็หาต้นไม้ได้ไม่ต้องไปป่าไหนไอ้ป่าลึกป่าลึกป่าใหญ่ป่าใกล้ป่าไกลมันมีต้นไม้ทั้งนั้นดูต้นไม้แลอนดูดอกขนมดอกต้นไม้ดูให้จิตมันจับไปตรงนั้นเจะภาวนาว่ายังไงก็ไม่ภาวนาก็ช่าง ก็ดูใบไม้ที่มันมีความเขียวแคอมถ้าจิตมันจับยี่ที่ความเขียวดูดวต้นไม้มีมีกิ่งก้านสาขาสาวายใหจิตมันจับอีที่นั่นบางครั้งเราก็ดูกระแสน้ําไหลจากน้ําตกที่อยู่ในป่าน้ําไหลไปเราก็ดูน้ำให้จิตมีที่น้ำนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถจะควบคุมกาลังใจอยู่ได้ การใช้วิธีอะไรจะใช้มาน,นานหรือไม่น,นานไม่สำคัญถ้มามันเมื่ตตาเมื่ตใจแล,ล้วก็เลิกเลิกแล้วก็หาอารมณ์สงบจับลมหายใจเข้าออกให้จิตมันเป็นสุขภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้ตามอัธยาศัยหรือว่าเราจะพิจารณาร่างกายของเราหาตามความเป็นจริงว่าโราเนอะร่างกายของเรานี่มันเป็นนิจังนะ มันไม่เที่ยงจริงๆอต่รู้ว่าเราเกิดเพต่อทำอะไรสเวาต่อมาเวลานี้จะโตเป็นพ่อคนแม่คนได้แล้วเมื่อโตขึ้นมาแล้วเราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เราไม่อยากตายมันก็จะตายเราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยเพียงทั้งหลายเหล่านี้เราไม่ต้องการมันเลยแต่ถ้าว่าเราก็ต้องพบกับมันอยู่ตลอดเวลา ต้องหนีว่าอะไรก็เพราะว่าเราไม่สามารถจะหนีมันได้เพราะสภาวะจะหนีนมันเติดกฏธรรมดาของร่างกายคิดอย่างนี้ก็ได้ล่ะนั่นถ้าคิดอย่างนี้จะมีปรัชนาใหญ่ก็ยังอ,ยงอ่อนเมื่อสภาะร่างกายทีย่านั้นถ้าเราไปยึดถือมันเป็นยังไงมันก็เป็นโลกโลกนี้ถ้าโลกเราจะหาอะไรเป็นสุข ความจริงความสุขมันมีสําหรับใจเราโลก็คือใจเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาและความเป็นจริงเราไม่เสยม่มในความเป็นจริงของโลกโลกเก็นมีจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขังถ้าเราเกาะนะถ้าเราไม่เกาะเราก็ไม่ถุกทุกต่ไหน่งเราบ้านมันจะพังเราคือจะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ทุก แต่ว่าแ้าจิตใจทีงเรายอมรับนาถือกัวธรรมดาว่าสภาวะสมัยของโลกทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันมีความเกิดขึ้นเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในระมักลางมีการสลายตัวเป็นที่สุดเรื่องของมันธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ถ้ามันจะฟังก็เชื่อมันฟังยันมันไว้ไม่ได้ก็ให้มันฟังไปก็หมดเรื่องหมดรา แม้แต่ร่างกายของเราก็จะต้องพังพังแล้วก็หดไม่คิดแต่ร่างกายของเราสมมติว mm. so yeah. well. yeah. so uh ่าร yeah. the so ่างกายของเราจะต้องพังไปเวลานี้เราจะทําความรู้สึกยังไงตอนนี้ก็ต้องหาความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่ไม่แก่อยู่เสมอถึงคนเขาฟันหักก็ต้องคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าฟันของเราจะหัก เห็นคนก็หัวงอกเห็นหัวล้านก็คิดว่าสักวันหนึ่งขนาดของเราไม่งหัวงอกหัวร้านเห็นคนก็มีสายตาสั้นคือมันก็อาศัยความแก่เป็นสำคัญมองอะไรไม่ถนัดก็คิดว่าสักวันหนึ่งขนาดสภาว่าพงเราจะเป็นอย่างนั้นเห็นคนก็ปวดข่ไม่สบายก็มีความรู้สึกไม่จสิตมอ้ว่าสักวันหนึ่งขนาดเราก็ต้องปวยไข่ไมาสบายอย่างนี้ เห็คนเ็าตายแล้วสัตว์ตายก็มีคิดว่าชีวิตจริงๆของเรามีสภาวะอย่างนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้เป็นวัสนารรมทำกาลังใจว่าถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏกับเราเราจะสร้างความรู้สึกแบบไหนถ้าเราจะห้ามจะปราบมันก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยว่าช่างมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างของมัน ราะว่าสภาวะของมันเป็นอย่างนั้นเจ้าหาอารมณ์คิดอารมณ์คิดอย่างนี้ท่านอาจจะโศใจว่ามันเป็นสมาธิหรือก็ต้องถามตัวเองดูก่อนว่าเราตั้งใจคิดอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราตั้งใจคิดแบบนี้มันเป็นวิปัสสนายอย่างสมาธาวิปัสสนาในความจริงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แยกตัวแยกไปไหน,นเราคูาาา่แยกก็แยกกับตัวเราตัวความใจเท่านั้น เมื่อหากว่าจะพาว่าอย่างนั้นมันเกิดแล้วก็บอกแช่งไหมอาการของมันเป็นอย่างนั้นห้ามปลามันไม่ได้มัอยากจะเกิดหนึ่งก็เกิดเกิดก็อาศัยความโลภเป็นตัจใจถ้าเราไม่เกิดแล้วจะมีความแก่จะมีความป่วยใข่เราสะมามีการทัดกายจะขอและของชอบใจจะมีความตายมาจากไหนก็มันเกิดมาเพื่อแก่เกิดมาเพื่อป่วยป่วเกิดมาเพื่อทักาจจัขอและของชอบใจเกิดมาเพื่อตาย เมื่อการอย่างนี้มันมาถึงเราก็ใช้บทนั้นบิดเบือนเชื่อมันแค่เป็นอะไรก็เชื่อมันใครเขาจะด่าเขาจะว่าเขาเนรนทาเขาช่างมันใครเขาจะสงเสริญเหยียยอก็ช่างมันเพรยยาะว่าการดาาร่ากันว่าการเนรนทากรรมนี้เสริมไม่ได้ทำให้เราดีหรือให้เราผัวเราจะดีหรือเราจะผัวมันอยู่ที่ตัวของเราเอง เป็นอนวาเรายอมรับน oh. ับถือกฎข้ธรรมดานี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำใจเราสบายอารมณ์ของเราที่จะสบายจีิงๆมีอารมณ์เป็นสุตรอารมณ์ที่มันจะเป็นสุขก็คืออารมณ์สมาธิสมาธิทำใจให้เป็นสุขสําสมาธิเป่าการตั้งใจตั้งใจวิ่นกอบกไปเพื่อความดี มีนเป็นอนันวา่าวิธีการที่เราจะปฏิบัติให้จิตมีสมาธิให้มีอารมณ์ตรงตัวมีวิธีมากมายพระพุทธเจ้าทรงแจกไว้ทั้งสี่สิบอย่างแ้าเราพอใจอย่างไหนแล้วก็ทําอย่างนั้นเวลาเราจะ,ละาอ่านหนังสือก็ตั้งใจอ่านตั้งใจจานี่มันก็เป็นสมาธิทํางานอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งใจอ่านตั้งใจจํา ตั้งใจดูตั้งใจปฏิบาดังใจนัานเองเรือเปล่ามันก็เป็นสมาธิอย่าพูดแคคุยกับใครก็ตามคุณอารมณ์เม่โดยเฉพาะที่เราต้องการจะพูดจะเรื่องเราอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นสมาธิสมาธิคือความตั้งใจถ้าหากว่าท่านาันเข้ามาถามว่ามันจะลงกับความดีที่พระพุทธเจ้าต้องการไหมก็ต้องตอบเป็นร เราเราสามารเราควบคุมกําลังใจให้อยู่ในขอบเขตที่เราต้องการได้คลที่องค์สัเก็จจ์จอมไตร,ริรกศาสัดา,ต,าต้องการคือพนิพานตัวพนิพานนันจะได้มาจากวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณจะมีการทรงตัวได้ร่อมกัยสมาธิถ้าเราไม่มีสมาธิวิปัสสนามันก็มีไม่ได้เนี่ยหับแรกก็ต้องฝึกคกำลังใจสมาธิให้ได้ทรงไป เพืออารมณ์หยุดอยู่กัสภาวะคือภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเรื่องรู้อารมณ์ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เป็นรรมสมาธิต้องจิดให้หยุดเป็นฌานธับสมาธิแบบแหนึ่งก็ได้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงตามความเป็นจริงทุกอย่างของสภาวะลหรือว่าตามสภาวะก็ทมก็ตาม เมื่อจิตเราทรงอยู่ในอารมณ์นั้นตัวนึงก็เป็นอารมณ์สมาธิทำจิตให้เป็นสุดตัวนี้ส,นสุดมากสุกดีกว่า,าอารมณ์รงตัวปกติแค่สมัครู้ลมหายใจเขาออกแล้วทำภาวนาแต่การที่ยังควบคุมลมหายใจเขาออกแล้วภาออวนานี่ทิ้งไม่ได้แน่แต่อะไรอย่างอื่นก็ตามทิ้งไม่ได้ที่ถ้าเราจะรู้ว่าทำไมเราจึงจะเปงสมาธิได้ ถ้าบอกว่าได้ฌานสมาบัติี่สายสุขาริปัสีโกไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้นสายสุขาริปะสีโกต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ดีเราก็มาพิจารณาว่าอารมณ์ที่เราต้องการซึ่งกำหนดรู้ลนเมตใจเราออกคำภาวนาว่าพุทโธด้วยการแทรกตัวคำด้วยการพิจารณาอะไรก็ตามมันก็อยู่ในจิตของเราทุกขณะที่เรามี ถ้าม no ันก้อาวในกิจสุราทุสมากิจดงสัตอัตโนมัติว่างจากงานว่างจากการศึกษาหารือว่างจากการพูดคุยกิจจากอารมณ์อย่างนั้นทันทีอย่างนี้ที่ว่าจิตจริงชันตรงไปความประสงค์ของสุนพระสัมมาเสด็จพุทธเจ้าเราทำประโยคนาววจรทั้งหลายเด้วยการแนะนำกันเพื่อการเริมตัวของอารมณ์โดยกาอารมณ์พุทสัารก็ขอแนะนำกันเพียงเท่านี้ เพราะว่าเท่านี้จะเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้ันหมดตามนี้เอาสองความฉลาดเท่านั้นที่เราสามารถจะสามารถลงอารมณ์สมาธิได้ดังนั้นก็ต้องอาศัยที่บาลีที่ฉันท่าความพอใจวิริยะมีความเพียรไม่ทอดถอนตัวจากจิตตาตั้งใจไว้ว่มีางสาใช้ปัญญาโดยเฉพาพิจารณาให้ก่อนกินทำตลอดเวลานี้กะเ็าเป็น,ก,นก,การสงคงอคนจะเวลา ขอบรรดาท่านหลายสิยาเมตตาอารมใจของท่านในดียาบายนนายทศีที่จะนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดิกดน,กดนก็ได้นอนก็ได้ตามาวิทยาใจจงกว่าจะถึงความพอใจของท่านเพราะว่า,าการแนะนําแบบนี้ไม่จํากัดเไปไม่จึงกัดเวลาปฏิบัติบบท่านนี้ก็เพื่อให้บรรดาท่านผู้บริวรสัตย์ทำตามความประสงค์แต่ถ้ทว่าจะลืมนะ อย่าใช้กำลังให้มันคเครียอเกินไปซึ่งกว่าวิรีว่าเป็นอัตตากรรมธรามนิโยกซึ่งปดะสาทจะเสียจะเกิดมีโรคม้าเกิดขึ้นก็ะจะมาหาว่าครอบาอาจารย์ไม่แนะนำสอนถ้าต,ต่อตรงนี้ไปกระโถงขอทุกท่านปฏิบัติไม่ได้ตามอัตยาสายจนกว่าจะพอเป็นกำลังใจที่ท่านต้องการ